ใครอยากซื้อคอนโดไว้พักตากอากาศใจกลางเมืองศรีราชาบอกเลยว่าต้องที่นี่ Yuu Sriracha คอนโดมิเนียมติดทะเลใครที่ได้ลองสัมผัสแบบเราต้องตกหลุมรักแน่นอน
หาก
วันนี้ฟิล์มจะพามาชมห้องขนาด 33.5 ตารางเมตร ห้อง One Bedroom Sea View จุดเด่นของห้องที่นี่เลยก็คือมีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานการตกแต่งระหว่างแนวคลาสสิกและแนวโมเดิร์นเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
ที่
ให้ความรู้สึกเรียบง่าย การดีไซน์ที่คำนึงถึงทุกรายละเอียดครอบคลุมทุกฟังก์ชันการใช้งาน เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกไลฟ์สไตล์
ใครสายโมเดิร์นสายญี่ปุ่นบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
เพราะที่นี่เขามีให้หมด หากใครที่ยังไม่พอใจเรายังมีห้อง two bedroom mountain view
ห้องกว้างดีไซน์สวย
ที่มาพร้อมเตาไฟฟ้าและตู้ built-in มาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นและโต๊ะกินข้าวนะทุกคนคือแบ่งเป็นสัดส่วนในห้อง
ถัด ก็
living area เลย ระหว่างนี้ก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือชิลๆระหว่างรออาหารย่อยได้เลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมห้องนอนกัน
เดี๋ยว
อยากจะบอกว่าห้องนอนเขากว้างมากๆเลยทุกคน อยู่คนเดียวก็สบายอยู่กับเพื่อนบอกเลยว่าไม่มีอึดอัดอีกมุมหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยก็คือโซน walk-in closet นั่นเอง
อยู่ คือ
ก็ built-in กันไปเลยเต็มห้องมาเดี๋ยวจะพาไปดูห้องถัดไป
ห้อง
ห้องนี้สามารถเป็นได้ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องทำงานเลยนะ ก็คือสามารถเดินทะลุได้มาจากห้องนอนเลย
นั่ง
ชิลๆทำงานสงบๆแบบไม่มีใครมารบกวนลุยกันต่อกับส่วนกลางของคอนโด
ไป ที่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด 1,600 ตารางเมตร
ที่มีทั้งฟิตเนสเอาใจสาย healthy
ห้อง working space แบบชิลๆ
โซนสระว่ายน้ำระบบเกลือ take view แบบ
ที่
180 องศากันไปเลยไม่หมดเพียงเท่านี้
ยัง
ยังมีโซน Zen garden สำหรับไว้นั่งผ่อนคลาย อีกโซนหนึ่งที่เราชอบมากๆเลย
ทาทามิรูม
เป็นพื้นที่ที่ให้บรรยากาศเงียบสงบมากๆ
ซึ่ง
ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่งจิบชาได้แบบสบายใจที่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือบ่อ
นั่ง และ
Onsen นั่นเองที่นี่เขาได้รับมาตรฐานตามแบบฉบับญี่ปุ่นเลยนะ
ซึ่ง เขามีมาให้ถึง3บ่อ
มีทั้งบ่อ indoor และ outdoor เลยเป็นฝั่งชายและฝั่งหญิง
แยก
บอกแล้วว่าที่นี่เขามีครบแบบไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นเลย อันนี้ไม่บอกไม่ได้เลย เพราะว่าที่นี่เขามีจุดชมวิวด้วยนะทุกคนชมพระอาทิตย์ตกบนสะพานแดง feel เหมือนหลุดมาจากอนิเมะญี่ปุ่นเลยบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองมาใช้ชีวิตติดทะเลไปกับคอนโด
เดิน ให้ บอก
Yuu รับรองว่าทุกคนจะต้องติดใจอย่างแน่นอน